รเนี่ยบวกดูบวกกันคือมันไปอยู่ใกล้จุดที่สีเขียวนักที่สุด มันจะเร็วนี่เนาะ นี่เนาะเลื่อนเนี่ยผมเลื่อน เนี่ย
เริ่มการทำงาน
ผมตั้งความสูงตอนเนี้ยความสูงมัน5 เมตรปลายมันก็ มันจะลงเหลือ 1.8
อืม
แล้วก็ทำงานไป
นี่คือเริ่มนี่ของมันแล้วนะ
แม่น แม่นครับเว้ยนี่มันจะเริ่มพ่นคนเดียวมัน ตัวนี้นะ นี่นะครับตัวนี้นะ อันนี้มันมีลมน้อยหนึ่งนี่มันได้แต่สมมติว่า เอ ผมอยากลดความสูงผมน้อยเนาะ
ครับ
เอาสัก 1.1 1.6 1.7นี่เนาะจุดหกอะไรเห็นไหมชัดผมกดเลื่อนลงมาเหลือลงเหลือ 1.6 เอง ตัวนี้นะ1.6 1.5 ประมาณนี้ นี่นะ แม่นก็เขาบ่ต้องอย่างคือมันละถ้าเขาบินมากเนี่ยคือจบละ บินมากตั้งแปลงเหลือตั้งน้ำยาอันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปดูว่ามันจะหมดจะได รอก่อน
เออไป เอาตังในกระเป๋ามาร้อย ที่เดิมที่เดิม
หัวใจใส่น้ำมากไปก็ในหู
แล้วก็เป็น80 99 99น่ะ
ชั่วโมง
ศูนย์ครับ
ที่ไหนครับ
แม่น
เครื่องมันอยู่ไหนวะ
โลกกลางนาครับ
ก็ลอยอยู่กลางน้ำเลย
อันนี้ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนเดี๋ยวน้ำถ้าน้ำมันก็เสี่ยงไปถึง
โลกกลางนา บ่อเนี้ยครับ
เฮ้ยเบ้
เนี่ย
ใส่น้ำไป10 ลิตรกระจ่างมันจะขึ้นแค่ 1.1 ครับใส่น้ำแค่ไป10 ลิตรกระจ่างมันจะขึ้นแค่ 1.1 คือมันวัดน้ำมันเลยมีเดือยไอ้ตัวน้อยๆมาน่ะ
อืม
เดือยนั้นมันจะละเอียดขนาดเลยนะ เดี๋ยวพอนะครับเดี๋ยวกัน
โดดแต่ไหนเจ๋งมันนะก็
ครับเบ้เริ่มละเริ่มลงมาละ มันจะเดือยไม่ค่อนข้างที่จะละเอียดขนาดเลย ผลปุ๊บมา เนี่ยหนึ่งเนี่ยศูนย์เนี่ยครับไหลลงมาละ
อืม
ว่า เดี๋ยวผมจะให้ว่ามันจะหมดจะได้
อะไรแล้ว
แต่ว่าต้องมันหมดก่อน เราบอกว่า
หลังบ้านก็ หลังพูดหลัง
ใช่ไหม ถ้ามันติดๆเนี่ยคือสีเหลืองมันจะมีสีเขียวเนาะสีเหลืองสีแดงนะครับเดี๋ยวรอกัน
เขียวเหลืองแดง
ปล่อยมัน นี่เนาะเดี๋ยวสเก็ตมันเก็บขอบคนเดียวมัน นี่เรียบขอบไปก่อน นี่ที่ผมปากกล้าเข้าเพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสลิงมีสลิงก่ออิ่มเลย
อืม
เดี๋ยวมันจะหมดนะผมปีพอละว่าถ้ามันหมดมันจะเข้าจะได้
อืม
ไปหาสัตว์ลาว
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้ว
ครับเว้ย
กรุณาลงจอดและเติม
ถ้าหน้ามันหมดเนี่ยมันจะขึ้นเป็น
หยุดชั่วคราว
สีแดงอี้เห็นก่อ
ครับ
เวลาเขาจะต่อเนี่ยเขาก็
ไม่มียาฆ่าแมลงอีกต่อไปโอเวอร์
บินไปใกล้ไอ้ที่แหล่งมันมีจุดสีเขียวพี่เนาะ
อืม
ก็นี่เขาก็บินไปใกล้จุดสีแดงพี่พ่อง แล้วก็เลื่อนสตาร์ทเหมือนเดิม เติมน้ำยาเปลี่ยนแบตแล้วก็เลื่อนสตาร์ทเหมือนเดิม เนาะแต่ถามว่าผมอยากดูว่าเวลา return to home มันจะ return จะได้ มันจ้า เนี่ย
Return to home, RTH.
คือไป5 เมตรกัน
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
แล้วมันก็จะถอยหลังมา
อืม
มันจ้าเลยเว้ยมันจ้า
อืม
แม่นถ้าผมกดยกเลิกไว้ปุ๊บ
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
ถ้ายกเลิกก็ บังคับเอามันออกไปเลยมันก็หยุดอยู่หั่นน่ะ นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราก็มาดูในนี่พอเขาก็มาเข้าในก็เบ อันที่มันพ่นเนี่ยก็คือ
ใจมา
ไอ้พ่นเนี่ยคือ ไอ้สีไอ้หัวเนี่ยมันจะบ่ได้พ่นแต่พ่นแล้วจะเป็นสีเขียว
อืม
ถ้าบ่ได้พ่นเนี่ยจะเป็นสีขาวครับแต่ตารางจะเป็นสีเหลืองอินเตอร์นาเขาก็มาดูผมเนี่ยผมแบบอันนี้ซูมออกอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ผมก็มาดูว่าเนี่ยบ้านเขาอยู่นี่นะบินมา เงินป่น ดูในจอเป็นหลักครับ พอลำมาใกล้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็ดูลำ แต่ถ้ามาอยู่ไกลเนี่ยให้ดูจอ ไอ้แนวไอ้มันก็เวปุ๊บ ปล่อยลงเดี๋ยวถ้าผมจะปล่อยลงเนี่ย ก็ดับเครื่อง อันนี้นะครับผมตั้งเปอร์เซ็นต์ให้มันแจ้งเตือนน่ะ 20% อันนี้ก็ว่าแบตใกล้จะเสี่ยงแล้วแต่มันไม่เสี่ยงจ้ะผมตั้งไว้กลมบ่ได้
ครับ
แม่นผมจะตั้งไว้สัก25เผื่อไว้แหมน้อยแหมน้อยไปก่อยออกมาลดมันเอาก็ได้ มันคือมันแจ้งเตือนมาได้มันจะตีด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 ีอิ่มได้แต่มันตีดีไปก็เอาก่อยเรามาลงก็ได้นะครับผมจะเขียนไว้25แล้วถามว่ามันจะแบตหมดแล้วดับเลยก็บอ
อืม
5% สุดท้ายเนี่ยสมมติว่ามันวินมามันมาถึงเฮาเนี่ย คือมันจะลงตรงๆมันบอลนบอลนบอลนครับบ่มีทางลนนะครับจะบ่มีทางลนเลย
มันจะบรรลุนละ
ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว